สวัสดีครับคลิปนี้เราเจอป้าหมูคนสวยที่สุดนะครับ ที่จะไปงานไปเป็นกรรมการงานตัดสินพระเครื่องน้องกันแนะนำหน่อยนะครับว่าเราเชิญป้าหมูไปตัดสินอะไร
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องกันนะคะ กันก็เชิญในส่วนของป้าหมูไปเป็นกรรมการในส่วนของพระวังหน้า
ครับผม
พระวังหน้านะคะหรือพระสายวังที่เราเรียกกัน
ครับ
นะคะ อันนี้ให้ให้แม่หมูอธิบายในส่วนของป้าหมูนิดนึง
ค่ะ
ป้าหมูวันนี้เอาก่อนอื่นก่อนโชว์ก่อน show off ก่อนว่ามีอะไรมาโชว์บ้างวันนี้
วันนี้นี่เดี๋ยวกันเปิดให้โชว์เลย
นี่นี่อะไรนี่นี่นี่อะไรครับป้าหมู
อันนี้ก็วันนี้มานี่นะคะ มามาเกี่ยวกับ พระกิ่งพระกิ่งปวเรศค่ะ
ครับผม
ที่นี่มีการอบรมพระกิ่งกันนะคะ
ครับ
ก็เลยก็ใส่องค์นี้มาค่ะ
องค์นี้เขาเรียกว่าอะไรครับป้าหมู
พระกิ่งใส่อันนี้นะคะก็สายวังเราสี่
อ่ะ รอสี่
ค่ะเราสี่
ที่มาที่ไปชัดเจนยังไงครับองค์นี้ป้าหมู
ชัดเจนอยู่ที่เนื้อพระเนื้อเนื้อเนื้อทองคำแล้วก็มีโค้ดค่ะ
มีโค้ด
อยู่ใต้ก้นค่ะใช่ใช่ใช่
ครับผม อันนี้เขาเรียกพระกิ่งอะไรครับป้าหมู
ปวเรศค่ะ
พระกิ่งปาวเรศหงคลุม
ห่มคลุม ห่มคลุม
ค่ะผมคุม
อันนี้เลี่ยมกรอบเดิมหรือยังไงครับป้าหมู
กรอบไหมอะกรอบโบราณค่ะ
เลี่ยมกรอบโบราณนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับวันนี้ป้าหมูใส่อะไรมาบ้างครับ
นพ
สวมใส่ไปแล้ว
นพเก้า
อันนี้คืออะไรครับป้าหมูที่ที่โชว์เป็นแหวนเนี่ย
ประทานโทษนะคะวันนี้เห็นมาก็ใส่เล็กๆน้อยๆ
ครับ
ให้ให้เข้ากับกรอบพระเป็น
อืม
ครับ
พลอยนพพระเก้าค่ะ
เป็นพลอยนพเก้า
นพเก้า
นี่นะครับ น้องกันป้าหมูนี่ตัดป้าหมูตัดสินมีใครเป็นผู้ช่วยไหมครับ
มีค่ะ ในส่วนของสายวังเราก็จะมีในส่วนของอาจารย์พล
ครับ
ที่เป็นคู่หูกับป้าหมูอยู่
เป็นคู่หูกัน
คู่หูค่ะ ตอนนี้ต้องเรียกคู่หูแพ็คคู่
ใครใครใครอ่อนกว่ากัน
ไม่รู้ป้าหมูแปดสิบอ่ะ
อาจารย์
อ๋อ
อาจารย์พลยังไม่ถึง
อาจารย์พลยังไม่ถึง
ใช่ค่ะอาจารย์พลยังไม่ถึง
แต่หน้าเข้าไปก่อน
ป้าหมูรู้สึกยังไงครับพระสายวังได้รับความนิยมขึ้นตามลำดับ
ช่วงนี้นะคะช่วงนี้รู้สึกท่านสมาชิกแล้วก็ลูกๆหลานๆให้ความสนใจเกี่ยวกับพระสายวังมาก
สายวัง
ครับ
เหตุผลเพราะว่า มีพุทธคุณดีแล้วก็สวยงามความสวยงามด้วยด้วย
สวยด้วย
ความสวยงามนี่ด้วยการปราณีตศิลป์
ครับ
นะคะการปราณีตศิลป์ของช่างที่ทำพระออกมาแต่ละองค์เนี่ยนะคะแล้วก็จะมีความหมายของแต่ละองค์ต้องดูให้ลึกซึ้ง
ครับ ครับ
การดูพระสายวังนะคะยิ่งดูยิ่งหลง ยิ่งดูยิ่งรัก
ครับ
นะคะแต่ถ้าไม่เคยเล่นเลยก็มองไปผ่านๆก็เรียกว่าพระลิเก
ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าถ้าจริงๆแล้วเนี่ยพุทธคุณเนี่ยสุดยอดค่ะเพราะว่าแต่ละเกจิที่ที่ปลุกเสกเนี่ยนะคะ
ปลุกเสก
ชั้นหนึ่ง
ครับผม
นะคะ
ชั้นหนึ่งของประเทศนะคะ
ไม่ใช่อันนี้อย่างกับ หลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยจะ
ใช่ค่ะ
ท่านมาด้วย
ยาน
ด้วยกายอธิสกายค่ะท่านจะมากับเสด็จรอสี่ของ
ครับผม
อ
เรานะคะ
ครับผม
ืม
นะคะท่านมานี่ปลุกปลุกเสกเดี่ยวก็ยังมีนะคะ
ครับ
ได้ได้อ่านประวัติเก่าๆเนี่ยขนลุกนะคะ
ครับ
ท่านนั่งนั่งปลุกเสกเดี่ยวเนี่ยนั่งกลางแจ้งเลย
ครับ
พระจันทร์ทรงกฎสว่างสวยมากแต่พระนี่อยู่ในห้อง
ครับ ครับ
พระนี่อยู่ใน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 วังต้องเรียกว่าวังเนาะ
ครับ
อืมอืม
แต่ว่า ห้องก็พูดไม่ถูก
ครับ
อ่าเป็นในวัง และท่านเสด็จพ่อรอสี่จนกระทั่ง หลวงปู่เนี่ย ได้กลับ
ครับ
แล้วเสด็จรอห้าท่านได้มาเยี่ยม
ครับ
ท่านก็เดินทางโอ้ทำไมหอมจังเลย
อืม
เออท่านเออ ท่านรอสี่นี้ท่าน ท่านมีบุญนะท่านมีอาจารย์ดี
ครับ ครับ
อ่านี่เสด็จพ่อรอห้าดำรัสอย่างนี้นะคะแล้วก็ขึ้นไปกลิ่นจะหอมฟุ้งไปทั้งห้องเลยแล้วคุณคิดดูซิว่าพระสายวังจะไม่มีพุทธคุณ ดีอย่างไร
ใช่
นะคะคุณได้สัมผัสคุณได้เห็น คุณจะรักและคุณจะหลง
ป้าหมูครับป้าหมูเป็นเคยจัดงานประกวดพระสายวังด้วยตัวเองกี่เที่ยวครับ
ห้าปี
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 ค่ะ ไม่รู้ว่าปีละกี่เที่ยวก็ไม่ทราบจำไม่ค่อยได้
อยู่อยู่ห้าปี
ค่ะค่ะจะเป็นประธาน
ห้าปี
ชมรม อนุรักษ์พระสายวังค่ะ
มีคนมาส่งเยอะไหมตอนตอนที่ป้าหมูประกวดนะ
โอ้โหเยอะ
สมัยก่อนน่าจะเยอะเนาะ
เยอะค่ะเยอะ
เยอะมาก
เยอะค่ะจะเรียกว่าทางนั้นนะคะมากันก็สนุกสนานนะคะก็ไม่ใช่สายวังอย่างเดียวนะคะมีทั้งสายพระสมเด็จ
ครับ
บาสมเด็จ
มั่งมีมีมีทั้งเหรียญคณาจารย์ทุกอย่าง
ทุกพิทุก
ครับผม
นะคะได้ครบหมดแต่ด้วยได้มาแล้วก็มามาได้รับความรู้จากป้าหมูมั่งได้รับฟังนิทานจากป้าหมูมั่งอันนี้คำว่านิทานนี้นิทานของป้าหมูเองนะ
ครบ
ครับ
อ่าซึ่งได้ประสบกับตัวเองมาก็มาเล่าสู่กันฟัง
อืม
ครับ
เนี่ยทุกคนก็ก็ก็อยากจะมางานป้าหมู
ครับ
อยากจะมาพบปะป้าหมู ซึ่งเดี๋ยวนี้นะคะคนที่พบปะเดี๋ยวนี้ก็มีอายุขึ้นมามากแล้วก็ก็ก็ยังยังคบกันอยู่
ครับ
นะคะอยู่กันมาก็เป็นไม่รู้กี่สิบเที่ยวนะคะที่ที่ที่จัด
ป้าหมูแต่แต่ก่อนนู้นพระสายวังอยู่ในมือของเศรษฐีหมด
ไม่ไม่ใช่เฉพาะเศรษฐีนะคะ
ครับ
อืมเอ่อต้องเรียกว่า ระดับ
คหบดี
คหบดีค่ะคหบดีแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอยู่แถวเยาวราชก็เยอะ
อืม
พระสายวังอยู่แถวเยาวราชไม่น้อย
จ้า ไม่น้อย
ครับ
ค่ะเก็บไว้เป็นหีบๆก็รู้กันอยู่เขาเก็บ
ครับ
นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีบ้างที่เอาออกมากันบ้างซึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ไม่ต้องดูนะคะว่าที่เอาออกมานั้นมาจากไหนที่มาที่เป็นที่ไปมาอย่างไร
ครับ
แล้วก็เราก็ต้องดูดูที่มาที่ไปดูเนื้อ เนื้อหีบเนื้อพระนะคะอันนี้ป้าหมูไม่ได้ก้าวร่วงใครนะคะเขาสวยๆทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นการต้องศึกษาค่ะ
ครับ
ถ้ารักกันจริงต้องศึกษาแล้วยิ่ง ยิ่งดูยิ่งศึกษายิ่งรักยิ่งหลง เหมือนกับที่ เอฟ ซี หลายๆท่าน
ครับ
รักป้าหมูขณะนี้ขอบพระคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
นี่
เป็นไง
ป้าหมู
อยากทำหวานด้วย
พระสายวังที่เราเห็นเนี่ย มีสวยกว่าที่เราที่เราเห็นอีกเยอะ
โอ้วันนี้ขอโทษวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ติดมานะคะ
เยอะ
ครับ
มีอีกเยอะค่ะ
เดี๋ยวไปดูวันที่ห้าเดี๋ยวป้าหมูจะใส่มาให้ดู
มีใส่ วันที่ห้า อ่าวันที่ห้าใส่ให้ดู
วันที่ห้า
อ่าวันที่ห้าพฤศจิกา
ครับป้าหมูพระสายวังที่ป้าหมูมาจากที่คนส่งเข้าประกวด มีของเก๊ไหมไหม
มีค่ะ
ให้ระวังยังไงครับของเก๊พระสายวา
อ๋อ เราไม่ได้เราไม่พูดก้าวล่วงตรงนั้นนะคะ
ครับ
ก็เลยเรียนว่าขอเปลี่ยนเปลี่ยนพระได้ไหมคะ
อ่า
เดี๋ยวสวยสู้เขาไม่ได้
อ่า
เฮ้ยนี่ออกไปยังไม่ถูกต้องอ่ะแย่เลยเออนะอันนะคะเอาเอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันนะคะการกายภาพของพระแล้วก็
<laughs> ออกไปนี่แย่เลย อืม
ทองที่ปิดมานะคะ
ครับ
ทองเก่าทองใหม่ทองเอ่อเขาเรียกว่าแผ่นทองเนี่ย
มันบอกบอกได้ว่าใช่ว่าของเก่าของใหม่อะไรเงี้ย
ปิด มันบ่งบอกว่าถึงเวลาไหม
อืม
นะคะถึงเวลาไหมนะคะเหมือนกับที่เราดูสมเด็จว่า
อืม
ถึงไหมร้อยกว่าปีถึงไหมเราดูอย่างไรเรา
อ่า
ครับ
ก็ดูพระสายวังเช่นกันอย่างนั้นเพราะเราก็รู้ว่าฝีมือนี้เป็นอย่างนี้ทองจะต้องลึกอย่างนี้ขนาดนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้คือ
ครับ ครับ ครับ
ดูต้องกายภาพพระหรือกายภาพ
ครับ
สิ่งของเรานั้นที่ส่งมาบางครั้งไม่ใช่เป็นพระอย่างเดียว
ครับ ครับ
ค่ะจะมีสิ่งของต่างๆซึ่งจะจะอยู่ในวัง
ครับ
ร้าย ร้ายสกุล
หลายอย่างมาก
นะคะที่ได้รับส่งมารู้สึกหนูก็ได้รับ
ครับ
กล่องชิคาแรตไปใช่ไหมที่ได้ที่หนึ่งไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่า
นะคะทองคำอันนั้นลืมลืมถ่ายให้
มีเงินมีอะไรหลายๆอย่าง
โอ้สวยมากค่ะสวยมากลืมถ่าย
เป็นกล่องบุหรี่
ถ่าย เป็นกล่องบุหรี่เขาเรียกซิการ์เรตลูก
บุหรี่กล่องบุหรี่ ใช่ค่ะ
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้น ใครมาเถอะค่ะมาถ้าไม่ส่งก็ไม่เป็นไรนะคะมาเยี่ยมเยียนกัน
ใช่ค่ะมาคุยกัน
เราคิดถึงกันมาคุยกัน
ครับ
มาปรึกษาหารือกันแล้วจะเริ่มเล่นหรือเล่นไว้แล้วแล้วมันสวยน้อยสวยมากยังไงมาคุยกันนะคะเดี๋ยวป้าหมู
พระสายวัง
ใช่ค่ะพระสายวาง
สายวัง และสายสมเด็จก็ได้นะคะเพราะว่าเราก็มีเครื่องตรวจอยู่เนาะวันนี้ไม่ได้
ครับ ป้าหมูคิดว่าพระสายวังมีเยมีมีเยอะขนาดไหน
ก็เยอะอยู่เนาะ อืม
ประมาณประมาณเป็นเป็นหลายล้าน
โอ้ไม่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 
ไม่อันนี้ไม่น่า
ไม่ไม่ทราบอันนี้จำนวนนะคะแต่ละครั้งก็
ครับ ครับ
แต่ละครั้งที่ที่แต่ละ
ที่การสร้าง
แต่ละครั้งที่สร้างก็ก็
ไม่กำหนดไม่ได้ที่แน่นอน
นะคะ
ครับ
แต่แต่ว่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ยมีอยู่แล้วแต่ว่าจะกี่
ครับ
มากกว่าหรือเท่าไหร่
กี่กี่พระธรรมขันธ์นี่ก็ว่ากันอีกที
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะว่า
หนึ่งธรรมขันธ์ก็แปดหมื่นสี่พันองค์แล้วนะ
เข้าไปแล้วนะคะนะคะ
ป้าป้าหมูในชุดเอ่อ รามเกียรติ์นี้น่าสนใจตรงไหน
โอ้ชุดรามเกียรติ์นี้เห็นคุณไปสัมภาษณ์ใครมานะเดี๋ยวนะป้าหมูนึกไม่ออก
ไม่เป็นไรไม่ต้องนึก
นะนะ
อ่า
อืม
คุณไปสัมภาษณ์มาแล้ว
ครับ
สวยนะ
อืม
เขาน่าจะเก็บได้ดีมาก
อืม
นะคะแล้วก็ป้าหมูก็อิชาป้าหมูไม่มีชุดนี้หรอก
ที่เช้าเหรอ
อิชาสวย
ปรากฏว่า
ก็ป้าหมูชอบของสวยอ่ะ
ปรากฏว่าชุดนี้มีทองคำยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออเนี่ยป้าหมูชอบไงป้า
เห็นปะ
อ่า
หมูชอบไงแล้วการการ การมาตรวจเช็คทองคำได้กับป้าหมูเหมือนกันนะคะได้ได้ได้
อ่า นี่นะครับก็ใคร
นะคะแล้วมาเจอกัน
ใครมีพระสายวังก็ส่งเข้าประกวดน้องกันเหลือกี่ ประกวดพระวันไหนนะ
วันที่ห้าพฤศจิกาค่ะเหลืออีกสองสามอาทิตย์
อืม
อ่ะที่ราชภัฏบางเขนตึกพุทธวิชาลัย
ที่ ก็เจอกันนะครับในวันนั้นครับก็เจอป้าหมูแล้วเจอใครอีก
เจอกันที่งานค่ะ เจอป้าหมูก็เจอกรรมการกิตติมศักดิ์อีกหลายๆท่านทั้งอาจารย์สุเทพอาจารย์พลนะคะ
ครับ
แล้วก็กิ่งก็น่าจะเป็นอาจารย์ต้น
อ่า
หลวงปู่ทิมพี่แสงแล้วก็หลวงปู่หลวงปู่ทวดพี่เอก
ครับผม
ค่ะ
ก็เจอกันงานประกวดพระนะครับวันที่
ใช่ค่ะวันที่ห้าพฤศจิกาค่ะราชภัฏบางเขน สิ้นปีนี้เราเจอกันวันที่ห้านะคะ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ